ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนสายตรวจจอมซ่า เฮ้อ เซ็งจังเลย ฉันสอบได้ที่หนึ่งของตำรวจปีนี้แท้ๆ แต่ทำไมโดนย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆ อย่างเมืองซากุระกัน ทั้งโรงพักก็มีตำรวจอยู่แค่2คน รวมกับฉันก็เป็น3คน สิบตรีหญิงมิกะมารายงานตัวค่ะ ยินดีที่ได้พบสิบตรีเข้าไปทำความรู้จักกับคู่หูด้านในสิ สิบตรีหญิงมิกะมารายงานตัวค่ะ
ยินดีที่ได้พบ ทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นล่ะ ไปออกตรวจกันเถอะ
ขับรถสายตรวจเหรอคะ ก็ดี จะได้หายเบื่อบ้าง
อ้าว เธอเบื่อเหรอสิบตรีมิกะ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
เอาน่า ไม่แปลกหรอก โดนย้ายมาอยู่เมืองเล็กๆแบบเนี้ย วันแรกที่ฉันย้ายมา ก็เบื่อแบบนี้แหละ
โห ความรู้สึกรุ่นพี่ เหมือนฉันเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เอางี้ เดี๋ยวฉันพาเธอไปทำอะไรสนุกๆกัน
ทำอะไรสนุกสนุก อย่าบอกนะว่า
อย่ามาทะลึ่งนะ สนุกกว่าที่เธอคิดเยอะ เลี้ยวเข้าไปเลย ตึกนั้นแหละที่ชายชุดดำเดินไปเดินมา
มันเอารถเข้าไปได้ด้วยเหรอคะ
ไม่ลองจะรู้ได้ยังไงล่ะ เข้าไปเลย
เดี๋ยวรุ่นพี่ พาฉันเข้ามาทำไม มีแต่พวกยากูซ่าทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ไอ้พวกตำรวจนี่มาได้ยังไงฟะ ลุมมันเลย ลุมมันเลย แต่ลูกพี่ พวกมันเป็นตำรวจนะครับ กลัวอะไรเล่า พวกเรามีเยอะกว่าตั้งเยอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรุ่นพี่ เราจะตายเอานะคะ
แล้วเธอตื่นเต้นไหมล่ะ
เออ ก็ตื่นเต้นดีนะคะ แต่ไม่ใช่แล้ว รุ่นพี่นี่โรคจิตชัดๆ ทำยังไงดีคะ รถเราจะพังแล้ว ต้องโดนเจ้าพวกนั้นฆ่าแน่ๆเลย
เธอจะมีปืนไว้ทำไมเล่า ยิงพวกมันสิ เดี๋ยวรุ่นพี่แสดงให้ดู
โห รุ่นพี่นี่ไอดอลเลย ว่าแต่ไหนจะแสดงให้เราดูรุ่นพี่
เอาล่ะ เธอดูดีๆนะ ยิงมันเลย
รับทราบค่ะ 2คนกับยากุซ่าเป็นร้อย เรากับรุ่นพี่อย่างเฟี้ยวเลยว่า คนนี้ฉันช่วยรุ่นพี่จัดการเองนะคะ นัดเดียวจอดไปเฝ้ายมบาล รุ่นพี่ฉันทำดีไหม
โธ่ยายเบอร์รุ่นพี่แกสลบไปนู่นแล้ว
อะอ้าว แล้วบอกแสดงให้ดู เหลือฉันคนเดียวก็หนีสิคะ ว1เรียก0ว1เรียก0ขอกำลังเสริมด่วนค่ะ
รับทราบพวกเรากำลังไปสุสาน ซูซ่า
เสียงวิทยุไม่ค่อยดีเลย ระหว่างรอกำลังเสริมเราต้องหนีไปก่อนแล้วกัน ช่วยด้วยค่ะ ตำรวจโดนยากุซ่าไล่กระทืบ
น้อยแน่บุกเข้ามาเองอย่าหนีนะแกเอ้ยผมโดนยิง
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว รวดเร็วฉับไวจริงๆ เรามารีบจบเกมกันเถอะ เจ้าพวกยากุซ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาเลย พวกเรามีพอๆกัน ฉันไม่กลัวแกแล้ว อ้าวรุ่นพี่ เมื่อกี้สลบไปแล้วไม่ใช่หรอคะ
ยายเบอร์เอ้ยพวกมันเป็นร้อยไม่หัดแกล้งตายเล่า
โธ่โธ่แบบนี้ไม่มีในหลักสูตรนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ฉันสอนเธอแล้วกัน
โอ๊ย ไม่เอาแล้วค่ะ